เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปราสาทหนึ่งที่งดงามมากๆนะคะอยู่ท่ามกลางป่าฝนที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยในควีนแลนด์เหนือประเทศออสเตรเลียนะคะปราสาทแห่งนี้มีชื่อว่าพาโรเนลล่าพาร์คนั่นเองค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดแสนโรแมนติกนะคะที่จุดเริ่มต้นของการสร้างเนี่ยเกิดจากความใฝ่ฝันของเชฟทำขนมหวานชาวสเปนค่ะที่มีชื่อว่าโฮเซ่พาโรเนลล่านะคะซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะมีอาชีพเก่าเป็นเชฟทำขนมหวานนะคะแต่เขาก็มีความสามารถพิเศษในเรื่องของสถาปนิกด้วยนะคะซึ่งอพยพมาอยู่ที่ออสเตรเลียในช่วงระหว่างปี 1913 ค่ะโดยการล่องเรือนั่นเองต้องบอกว่าสาเหตุที่คุณโฮเซ่เนี่ยอพยพจากแคว้นคาตาลันมายังออสเตรเลียเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะทำงานนะคะคือมาหางานทำนั่นเองเนื่องจากว่าคุณโฮเซ่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้เพียงเล็กน้อยนะแล้วก็ชอบอากาศอบอุ่นเขาจึงมุ่งหน้าไปทางเหนือค่ะสู่ฟาร์นอร์ทควีนแลนด์ค่ะเพื่อที่จะหาเงินกลับไปแต่งงานที่สเปนกับคู่หมั้นของเขาคุณมาทินดานั้นแต่เนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยมุ่งมั่นอยู่กับการสร้างตัวมากเกินไปหน่อยค่ะคุณผู้ชมก็เลยทำให้คุณโฮเซ่ไม่ได้ติดต่อกลับบ้านเลยเป็นเวลา 12 ปีนะคะโดยฝั่งคู่หมั้นก็ไม่รู้ว่าคุณโฮเซ่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่สุดท้ายคุณมาทินดาก็เลยไปลงเอยกับคนอื่นนะส่วนโฮเซ่ก็ออกเรือนไปกับคุณมาการิต้าน้องสาวของคุณมาทินดาอดีตคู่หมั้นนั่นเองนะคะหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันค่ะเขาก็เดินทางไปยังประเทศออสเตรเลียค่ะเพื่อที่จะทำตามความฝันอันสูงสุดที่คุณโฮเซ่เนี่ยเคยฝันเอาไว้นั่นก็คือการสร้างปราสาทแบบยุโรปกลางป่าในออสเตรเลียให้กับคนที่เขารักนะโดยเขาเนี่ยเริ่มสร้างพาโรเนลล่าพาร์คขึ้นในปี 1930 นะคะด้วยมือของเขาเองจากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นปูนปลาสเตอร์และไม้ค่ะซึ่งเขาบอกว่าคุณโฮเซ่ใช้เวลารวมทั้งสิ้นนะคะในการก่อสร้างบ้านหลังนี้หรือว่าปราสาทหลังนี้เนี่ยเป็นเวลาทั้งสิ้น 6 ปีด้วยกัน โดยพื้นที่ปราสาทนั้นอยู่ใกล้กับน้ำตกเมนาครีค่ะซึ่งก็กลายเป็นฉากหลังสุดอลังการของปราสาทแห่งนี้นะแผนของทั้งคู่ไม่ใช่แค่การสร้างปราสาทอย่างเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมแต่ยังรวมไปถึงสวนแห่งความสุขสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมอีกด้วยนะหรือจะเรียกว่าเป็นสวนสนุกสำหรับผู้ใหญ่ก็ว่าได้นะโดยคุณโฮเซ่เนี่ยได้ปลูกต้นสนเอาไว้มากมายค่ะคุณผู้ชมกว่า 7,000 ต้นเลยทีเดียวนะคะก็จะเห็นเป็นป่าดงดิบนะซึ่งเขาเคยกล่าวไว้ว่าฉันเนี่ยไม่ได้ปลูกต้นไม้เหล่านี้เพื่อตนเองนะแต่ว่าฉันปลูกเพื่อให้ลูกหลานของฉันได้ชื่นชมในอนาคตนั่นเองหลายคนอาจจะสงสัยอ่ะคุณผู้ชมในเมื่อปราสาทเนี่ยอยู่กลางป่าขนาดนี้แล้วเขาใช้ไฟฟ้าจากที่ไหนนะคะก็ต้องบอกว่าที่นี่มีโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่สร้างโดยคุณโฮเซ่เองนะคะคุณโฮเซ่ออกแบบเองเลยตั้งแต่ปี 1933 ค่ะ โดยเขาถือว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้ โรงไฟฟ้าพลังน้ำแห่งนี้ในควีนแลนด์เหนือเนี่ยเป็นแห่งแรกด้วย แล้วก็สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้เพียงพอกับการใช้ไฟได้ทั้งสวน รวมถึงสามารถใช้ได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ หลังจากการจากไปของคุณโฮเซ่และคุณมาการิต้านะคะคุณผู้ชมบรรดาลูกๆของพวกเขาเนี่ยก็แยกย้ายค่ะไปอยู่คนละทิศคนละทางนะ โดยปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมพาโรเนลล่าถูกส่งต่อให้กับคุณมาร์กนะคะแล้วก็คุณโจดี้เอเวนนะคะแล้วก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมอย่างต่อเนื่องค่ะ จนในเดือนพฤศจิกายนปี 2552 ค่ะคุณผู้ชม โครงการบูรณะระบบไฟฟ้าพลังน้ำดั้งเดิมของที่นี่เนี่ยก็ได้เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้รับรางวัลที่ชื่อว่า Gecko จาก Eco Australia ด้วยนะคะในสาขาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในปี 2011 อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าคุณโฮเซ่และคุณมาการิต้าเนี่ยจะจากโลกนี้ไปนานแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่เชื่อว่าจิตวิญญาณของพวกเขาเนี่ยจะยังคงโลดแล่นแล้วก็มีชีวิตชีวาอยู่ที่พาโรเนล่าพาร์คแห่งนี้อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม